เมื่อยุงกัดเราจนเลือดเต็มท้องนะคะ การตามล่าจึงเกิดขึ้น แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ตีเลยนะ เราจับมันใส่แก้วแล้วมาวางไว้บนโต๊ะ สังเกตตรงที่วงแดงๆไว้ให้ดีนะคะ จะสังเกตว่าที่ก้นของยุงอะค่ะ ก็จะมีน้ำเล็กๆ จุดเล็กๆออกมาจากก้น ค่อยๆปล่อยออกมาทีละเล็กทีละเล็กนะคะ ครั้งแรกเราก็ไม่ได้เอะใจหรอก คือแบบเราจับใส่แก้วแล้ววางไว้บนโต๊ะเนาะ ก็สังเกตว่ามันอยู่นิ่งๆแล้วมันทำอะไร ไม่รู้ว่างจัดหรือเปล่านะคะ แล้วก็บังเอิญได้มาเห็นภาพที่เห็นอยู่นี่นะคะ คือความเข้าใจของเราตั้งแต่เด็กนะ ความเข้าใจส่วนตัวนะคะ เข้าใจว่าพอเวลายุงอะค่ะ กินเลือดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากที่ร่างกายเราอุ่นมาก พอยุงดูดเลือดจากตัวเรานะคะ ไปสู่ยุง มันทำให้เลือดจับตัวแข็งเป็นก้อน คือหลายครั้งที่เวลาเราตียุงอะค่ะ ยุงที่เคยผ่านการดูดเลือดมาแล้วสักระยะหนึ่ง หรือว่ายุงที่มันอยู่ในมุ้งเราอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านไปหนึ่งคืนเงี้ย พอไปตีอีกทีนึงมันก็จะเห็นว่ามีเลือดเม็ดกลมๆอะค่ะ อยู่ในท้องมัน วันนี้เราก็คงจะอ๋อแล้วแหละว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิด เพราะว่าอันนี้คือเขาดูดเลือดจนแบบอิ่มเต็มท้องบินแทบจะไม่ไหวแล้วนะคะ มานั่งดูดีๆก็คือเห็นว่ามันค่อยๆปล่อยเหมือนเป็นการแยกน้ำออกจากเลือด เลือดของเราประกอบด้วยน้ำใช่ไหมคะ เหมือนเอาน้ำอะค่ะที่อยู่ในเลือดออก เพื่อที่จะทำให้เลือดมันข้นขึ้น แล้วก็ทำให้แบบเลือดเป็นก้อนกลมๆอะค่ะ อยู่ในท้องด้วยกระบวนการอะไรของมันก็ไม่รู้นะ แต่นี่แบบน่าจะเป็นวิธีการแยกเลือด